มีรถคันหนึ่ง รถนี่คือแบบ <laughs> เป็น JPG เลยเนี่ย ทำไมฉันมักจะติดอยู่กับกะกลางดึก มันมีบางสิ่งบางอย่างที่โคตรจะน่าขนลุกเกี่ยวกับพวกเขา บางทีพวกเขาอาจจะมีบางอย่างทางวิทยุ นั่นมันจะช่วยปลอบใจฉันได้ เปิดวิทยุ ออกอากาศฉุกเฉิน ห้ามออกมาตอนกลางคืน ตามที่เราทราบนั้นมีฆาตกรหลุดลอยไป เฮ้ย มีฆาตกร ตำรวจไม่อยากจะให้ใครออกไปข้างนอกในคืนนี้เพื่อความปลอดภัยของประชาชนเอง เอาแต่เรามาทำงานกะดึก ชิบหายไหมเนี่ย โปรดล็อกประตูและหน้าต่างของคุณ ถ้าคุณเจออะไรที่น่าสงสัย โปรดรายงานต่อหน่วยงาน ASAP ดวงซวยจริงๆ ฉันแน่ใจว่ามันจะไม่มีอะไรร้ายแรงเกินไป โย ถึงแล้วเหรอ ถึงละ เฮ้ย ที่นี่ที่ไหน พระจันทร์เต็มดวง เฮ้ย กลางป่าเลยเนี่ย รอบๆนี่คือป่า โย อันนี้น้ำแข็งมา ทำอะไรไม่ได้ อะไรอะ jump scare everyone เฮ้ย เอ้า 4-5 Robux ไม่มี Robux ครับ ขอไม่ซื้อ นี่ toilet ห้องน้ำ ไปขี้ได้ไหม โอเค นี่จะเป็น gas station มาบอกให้เราไปบอกกับพนักงาน ว่าหมดเวลาหมดกะแล้ว นี่อะไรอ่ะ อย่าเปิดเลย <laughs> ปิดดีกว่าไอ้บรรยากาศก็หลอนอยู่แล้ว เพลงแม่งจะทำให้หลอนกว่าเดิม อี โอเค ตกใจหมด อ๋อในที่สุด คุณได้ยินข่าวหรือยังล่ะ เสียใจด้วยนะ <laughs> ตลกอะไรวะ ฉันมั่นใจว่ามันจะไม่มีอะไร ก็แค่กะกลางคืน ยังไงก็ตามนะเพื่อน ที่นี่มันทำให้ฉันขนลุกอะเพื่อน แล้วแค่ระหว่างเราอะเพื่อน ฉันเริ่มจะหิวแล้วอะ แล้วฉันก็กินอาหารจากชั้นวางไปมากเลยอะ เอาไอ้นี่ ยังไงก็ตามนะ ไว้เจอกัน ก็อาจจะนะ ถ้านายยังมีชีวิตอยู่ เฮ้ย คือ อันนี้แช่งเหรอ อันนี้อะไรอะ Employer of the Month พนักงานดีเด่นเหรอ ประจำเดือนกันปะ เฮ้ย ปืน
Nope.
เอ้า129 Robux เอ้า ต้องเติมเหรอ เฮ้ย มีไรเฟิลด้วย นี่มันร้านอะไรเนี่ย นี่มันร้านในโอไฮโอเนี่ย ทำไมมันมีอาวุธด้วย อันนี้แค่ gas station นะ มีปืนกล้องกันตัว เอา เอาล้มเลยเอาลื่นขนาดนั้นเลยอะ ล้มเลยทำอะไรได้เอาล้มเอา39 Robux อีกเอาโอเคกด spacebar นี่อะไรอะ ตี 1:15เฮียนี่คือเวลาตี 1นะทุกคนโคตรหลอนทำงานเวลาเนี้ย โอเค เอาของไปเติมตรงนี้ใช่ปะ บอก อีกได้ไหม เอาไปทีละอัน เอาเยอะไม่ได้หรอ ไม่มีความสามารถเลยปะโดเอ้ย โหแล้วต้องใส่กี่อันเนี่ย7เลยโอเค speedrun ไม่งั้นสุดท้ายละ เรียบร้อย เหมือนได้ยินเสียงรถ ไหนวะ เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยรถเก๋ง ลองเอาไปดูหน่อยดิ เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยหน้าโคตรหลอน โอ้โหหน้าหลอนอยู่เนี่ย นี่ลูกค้าจริงปะเนี่ย อย่านะอย่านะไปดูดิจะเอาอะไร เอาเลยครับ ตัวนี้เรามีเหมือนขนมปัง เอาเลยครับเอาไม่เอา มาดูเฉยอะ ไหนเอาแล้วเลย หน้าโคตรหลอนอะเอา เฮ้ยหยิบมาตอนไหนเนี่ยเฮ้ยหยิบมาตอนไหนวะ โอเคไปคุย ทอล์ก ในที่สุดเป็นอะไรที่ใช้เวลานานมาก คุณยังไม่ได้ใช้เวลานานมากเลยนะคุณผู้หญิง ยังไงก็ตาม คิดเงินฉันได้แล้วย่ะ ทั้งหมด5เหรียญครับเฮ้ยยังมี.57ด้วย คุณมันอีแก่ใจร้อนเฮ้ยปากแซบจังวะ ฉันจะไปโทรฟ้องบริษัทเกี่ยวกับเรื่องนี้ โย่ตัวเราเนี่ยมัน <laughs> ปากแซบจริงๆเลยนะ โอเคเก็บตังค์โอเคตรงนี้ใช่ไหมเคาน์เตอร์ ในที่สุดมันก็ไปสักทีนะอีแก่ เฮ้ยมีลูกค้ามาแล้ว เฮ้ย หน้าตาดู ไม่มีพิษมีภัยโอเค น่าจะปลอดภัยนะ ไหนมาซื้ออะไรดูดิ เฮ้ยระวังลื่นกล้วยนะครับเอาโอเค เฮ้ยนี่มันมีน้ำมันถั่วเฮ้ยไปละ คุย เฮ้ย จะมาทักทำไมวะเนี่ย ว่าไง แล้วทำไมต้องส่ายหัวด้วยวะเนี่ย
คุณสามารถคิดเงินผมได้ไหมครับ
ได้แน่นอนผมคิดว่านะ7เหรียญมี.99ด้วย
เอาดิไป
ผู้ชายเสื้อสีแดงหน้าขนลุกที่อยู่แถวนี้อ่ะทำงานที่นี่หรือเปล่า ผมไม่รู้นะว่าคุณพูดถึงใครอ่ะคุณผู้หญิง นี่ฉันกำลังพูดคนละภาษากับนายอ่ะ ชายเสื้อแดงนะกำลังเดินรอบๆแถวนี้นะ อ่ะลืมมันไปเถอะฉันไม่ได้ต้องการจะให้คุณคิดมากนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องหยาบคายนะคุณผู้หญิง ผมแค่รู้ว่าผมควรที่จะอยู่คนเดียวทำงานในตอนนี้นะ โอเคฉันต้องการจ่าย20เหรียญสำหรับแก๊ส เอาไป25เหรียญ เก็บเงินทอนไว้ล่ะดูเหมือนว่าคนจะต้องการมากกว่าฉัน เอ้า อะไรวะ ก็ได้ ไม่เงยลูกค้าวันนี้มันเฮี้ยจริงเลยนะ มีลูกค้ามาละ นี่เชิญจอดแล้วครับเชิญจอดเลยครับ นี่ ทำไมหน้าตาแต่งตัวเหมือนตำรวจจัง งอก โอเคคุย
เฮ้ยคุณกำลังทำอะไรที่นี่กลางดึกแบบนี้อ่ะ
เอ้าไม่เห็นเหรอก็เป็นพนักงานไง ฉันทำงานที่นี่เพื่อน
แล้ว คุณรู้หรือเปล่าล่ะว่ามีคนบ้าหลุดหนีในตอนนี้
ใช่ผมได้ยินในข่าว
คุณควรจะระวังนะ เราเชื่อว่าคนบ้ากำลังมุ่งเป้าไปยัง พนักงานปั๊มน้ำมันน่ะคุณอาจจะเป็นรายต่อไป เขาถูกรายงานมาว่าใส่ทีเชิ้ตสีแดงแล้วก็น่าเกลียดมากๆเลยแหละนะโทรหาตำรวจถ้าคุณเจอบางสิ่งที่น่าสงสัย
E12 E12 เฮ้ยเชี่ยตกใจหมดไอ้สัตว์ เฮ้ย นี่มันไอคนที่อยู่ในปกเกมเชยตกใจหมดไอ้เชี่ยมาตอนไหนวะเนี่ย ไหนลองคุยดิคลิปปี้กาย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยไปได้แล้ว
Nope.
เอาเงียบ เฮ้ยเร็วๆดิ เอาเงียบอีกไอ้นี่ โคตรมีพิรุธ เฮ้ยจะไปแจ้งตำรวจแล้วนะเฮ้ย <laughs> ไม่จำเป็นหรอกนะ อะไรของมึงไว้เจอกันใหม่ เฮ้ยไม่ต้องเจอไม่ต้องมาไม่ต้องมาเย้เดี๋ยวกูเอาปืนยิงแม่งเลยโอ้โห แม่งเติม Robux เอาไปไหนไปไหนเฮ้ยลองตามไปดิไปไหนวะ เชี่ยนี่ โคตรน่าสงสัยโคตรมีพิรุธ ไปไหนวะ ไปไหนไปไหน เฮ้ยเอ้าไปไม่ได้ เฮ้ยหายกับความมืด ไปเอาม็อบมาม็อบน้ำโอเค โอเคม็อบพื้นเรียบร้อยแล้ว เสียงรถกำลังมา รอต้อนรับลูกค้า เดินมาเลยครับ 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 อะไรอะน้ำอะใส่หัวไปมา จะใส่หัวน้ำเพื่อแล้วเนี่ย อ๋อแล้วเรามีอ๋อไปละไปไหนละ <laughs> ก็เลยบอกเลยแล้วเรามีน้ำสดน้ำแดงน้ำสไปซ์โคลาแป๊บเสีย เด้ ซื้ออะไรน้ำเปล่าโอ้โหรักสุขภาพน่าดูคนนี้ เฮ้ยนายอะ แค่น้ำอันนี้3 เหรียญครับ3 เหรียญมี.50ด้วย เดี๋ยวดิซื้ออะไร ซื้ออะไรครับงอก <laughs> งอกซื้ออะไรงอก มาม่าโอ้โหสงสัยจะสิ้นเดือนใช่ไหมครับไม่มีตังค์ สิ้นเดือนสิ้นใจต้องกินมาม่าโอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ เฮ้ย แต่เมื่อกี้มาตรงนี้แต่ว่าของตัวนู้นเฮ้ย
ว้าวเซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ยที่นี่ยังเปิดอยู่ตอนนี้
24 ชั่วโมงไงลุง ทำไมอ่ะ
นี่ยังไม่ได้ยินเหรอ ฆาตกรอยู่แถวนี้เนี่ยมันจะมาฆ่าทุกคน
ผมคิดว่าไม่เป็นไรหรอกนา ผมรู้วิธีการป้องกันตัวเอง
โชคดีนะไอ้หนุ่ม เอาเนี่ยตัง ไปแล้วนะ
เฮ้ย อะไรมันจะขนาดนั้นวะ เก็บตังค์เก็บตังค์ก่อน มันน่ากลัวขนาดเลยอ่ะ แล้วก็คือแบบตัวเรานี่คือโคตรมั่นใจในตัวเองเลยว่าจะแบบปกป้องตัวเองจากคืนนี้ได้ อะไรอ่ะบอกโอเคเก็บขยะใช่ไหม เก็บขยะ อะไรอะ ขยะใน นี้ด้วยเหรออ๋อโอเค ไม่อยากออกมาเลยโคตรน่ากลัว ไอ้นั่นมันจะมาอีกไหมเนี่ยไอ้เสื้อแดงๆอ่ะ โหย เก็บ เอ๊ะ โอเค เอาไปทิ้ง น้ำเหรอ อ๋อโอเคตรงนี้ ทิ้งไปเลย เฮ้ยเสียงรถ โย มาจากความมืด รถกระบะ เฮ้ย <laughs> การเลี้ยวเนี่ยมันอะไรกันเฮ้ยเลี้ยวแบบฟุบฟับฟุบฟับ น้ำเปล่า เท่าไหร่อ่ะ ให้ผมดูให้นะครับ 6.99 เหรียญครับคุณผู้ชาย ฮ่าฮ่าฮ่าตลกเหรอนี่ซีเรียสนะ เท่าไหร่ เฮ้ยผมจริงจังอยู่นะ เป็นราคาที่ไม่สมเหตุสมผลเลยเอาไป4 เหรียญพอเอาไปไม่ก็ทิ้งไปซะ เอ้า ไอ้ป้าให้มา4 เหรียญก็บอกอยู่7 เหรียญอะไรวะ เห็นไหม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 ยิงไล่หลังแม่งเลยโอ้ ขาย7 เหรียญให้มา4 เหรียญจะบ้า เฮ้ยนักธุรกิจ ใส่สูทผูกไทดูมีฐานะแต่ว่าไปไหนห้องน้ำเหรอ ไม่มาซื้อเหรอโอ้ เฮ้ย ขอลองเข้าไปด้วยหน่อยครับพี่ เฮ้ยเจ้าเอ้า เฮ้ยใส่หัวด้วยทำอะไรอะเหม็นฉี่เลยขอดูฉี่หน่อยครับพี่ขอดูพี่ฉี่หน่อย เฮ้ยเอาไปละเอาไม่ฉี่เหรอ เอาไม่ซื้อเลยเหรอ เห็นดิ
เฮ้ยผมได้ใช้ห้องน้ำของคุณไปอ่ะ ก็จะน่าขยะแขยง
โย่ไม่ซื้ออะไรแค่จะมา complain ขอโทษด้วยครับจะไปทำความสะอาดเดี๋ยวนี้แหละ โอเคต่อไปเราต้องไปทำความสะอาดห้องน้ำใช่ไหม <laughs> ไม่มาซื้ออะไรแค่มาจะ complain แค่จะมา complain ว่าเราทำความสะอาดไม่ดี ต่อไปต้อง อ๋อโอเคโอเคตรงนี้ เฮ้ยเปิด วิดีโอทำไม โอเค มันเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำเป็ดปลอ ไปห้องน้ำเลย โอเค ชึด นี่ ปั๊บ ปั๊บ เดี๋ยวนะ ผมนึกเลยออกทุกคน คือตาม common sense ของผมแล้วเนี่ยตามประสบการณ์การเล่นเกมผี มันต้องโผล่มาแน่ๆมันต้องโผล่มาแน่นอนเลย คือในห้องน้ำเนี่ยตัวดีเลยผีชอบโผล่ แล้วห้องน้ำสุดท้ายแล้วจะโผล่มาไหมอย่านะ เอ้ยไม่มีโอเค เฮ้ยเชี่ยควายเอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย ตกใจหมด มาทำไมวะเนี่ยเอ้ย <laughs> คุณกำลังพูดถึงอะไรอยู่ฉันเคยมานี่เพื่อจะใช้ห้องน้ำ ไม่มึงออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นกูจะให้มึงเป็นคนบุกรุกมึงนี่แม่งโคตรประหลาดเลยไอ้ควายเอ้ยเอ้าหายไปไหนอะ เฮ้ยหาย โยโย่ หายไปได้ไงกัน ผีหลอก เอ้ย มาละเหี้ยอย่ามานะไอ้สัตว์ต่อยแม่งไปไหนเฮ้ยมันเข้ามาในร้านแล้วเอ้ยเอา เอ้ยเอา RPG ยิงใส่หัวมันดิ เฮ้ยแม่งเอ้ยโย ถอยดิ ว่าไง ฉันขอของว่างฟรีได้ไหมเอ้าของซื้อของขายไอ้ชินี่จะมาขอฟรี เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าแกเหรอที่ทำให้ฉันตกใจตอนทำความสะอาดในห้องน้ำอ่ะ
ไม่นะ
ใช่ แกแหละ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่ฉันจะเรียก911
คุณไม่ควรที่จะมาทำงานวันนี้นะ ฉันจะให้นายเสียใจกับเรื่องทั้งหมดนี้
เอ้า ไปไหนละ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหน ไม่เหม็นปืนนี่ มี Robux นะ ยิงหัวแม่งเลย ไปไหนแล้ว เดินไปไหน เดินไปไหน มันเดินไปไหน เดี๋ยวเข้าไปในป่า แล้วก็หายไปกับความมืด เฮ้ย โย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 มีอุบัติเหตุ มันให้ไปดูอ่ะ โอเค เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ชินี่อีกแล้ว มาทำอะไรวะเนี่ย โคตร หน้าแม่งโคตรเลี่ยมตีน
ฉันบอกนายแล้วนะว่าจะทำให้นายเสียใจที่มาทำงานในคืนนี้ <laughs> ตอนนี้นายคือเหยื่อคนต่อไปของฉัน
เฮ้ย โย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 เฮ้ยมันไล่มันไล่มันไล่ เฮ้ยบอกให้กลับเข้าไป โยโยโยเอ้ยเอ้ยปืนปืนเอาปืนไม่ได้ด้วยกลับกลับกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน ปิดปิดอุ้ยอุ้ย เชี่ยโดนไล่ โอเคเราต้องโทรหาตำรวจ โอเคโทรศัพท์นี่ไงโทรศัพท์เฮ้ย เสียงมันอยู่ไหนวะเนี่ย แล้วมันหายไปไหนอ่ะ มันน่าอยู่รอบๆร้านแล้วปะเฮ้ยโทรหาตำรวจโทรหาตำรวจ ยังไม่รับยังไม่รับรับเร็วๆสิ รับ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  มาอยู่รอบๆร้านเราตอนนี้เราต้อง เฮ้ยมาละ สวัสดีครับนี่กรมตำรวจมีอะไรช่วยหรือเปล่า ได้โปรดเร็วๆที่นี่มีชายน่ากลัวมันกำลังไล่ล่าผมในปั๊มน้ำมัน คุณแน่ใจแล้วใช่ไหมว่านั่นไม่ใช่แค่คนร้ายบ้าน เขายังทำให้รถชนกันด้วยนะคุณตำรวจมันเป็นฆาตกรจากในข่าวไง โอเคเราได้ส่งเจ้าหน้าที่2คนไปยังตำแหน่งของคุณแล้ว เฮ้ยไฟดับ เอ้าอย่าบอกนะมันไปตัดไฟอะ โยโย่มันไปตัดไฟเหรอ อ๋อเราต้องไปซ่อม fuse box โอเค ตรงนั้นสินนะ โยเอ้ยเอ้ยปิดประตูปิดประตู <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันแอบเข้ามา ปิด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  ดูเหมือนว่ากล่องฟิวจะถูกทำให้ร้อนด้วย นั่นจะเป็นฝีมือหานั่นแน่นอนเลย ต้องรอจนกว่าตำรวจจะมา โอเคเราต้องซ่อนจนกว่าตำรวจจะมา ฉันต้องรออยู่ที่นี่ หรือจะเสี่ยงไปซ่อนตัวในห้องน้ำ ซ่อนในห้องน้ำเนี่ยนะ มีปงมีปืนมีบาซูก้า RPG ไม่ใช้โอเคโอเคไปซ่อนก็ได้ เฮ้ย อย่าโผล่มานะ อย่าบอกนะอยู่ในห้องน้ำปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ใช่ปะอย่าบอกนะอยู่ในห้องน้ำ เฮ้ย โอเคไม่มี ซ่อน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  ลองดูด้วยเผื่อมันโผล่มาได้หนีทันกระโดดไปไม่ได้ด้วย อะไรวะ ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุในทันทีฆาตกรถูกตำรวจจับ แล้วคุณก็ลาออกจากงานที่ปั๊มน้ำมันตลอดไป เฮ้ย เอ้า จบแล้วเหรอ โจจบเร็วจัง จบแล้วเหรอ โอเคทุกคนจบไปแล้วนะสำหรับเกม Gas Station
เกมเขาชื่อ Midnight Station โว้ยเองนี่โคตรหลอนเลยไอ้ส้นตีน
คือเรียกว่าจบไวมากๆเลยนะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าผมแปลผิดประการใดก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับบ๊ายบายเฮ้ยดิโซโลมาดิเฮ้ยเดี๋ยว ลูฟี่กับโซโลเฮ้ยมาดี มาแบบนั้นหมายโยโยโย